สนับสนุนโดย For Care Balance เครื่องดื่มน้ำจมูกข้าว และน้ำข้าวกล้องออร์แกนิก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทร พร้อมด้วยทีมงาน Now 26 วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นก็เราจะเป็นรายการ Money Go Round แบบพิเศษ Special Money Go Round ก็เอาคำถามแล้วก็ความเห็นของคุณผู้ชมที่ส่งมาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วจนถึงเมื่อวานนี้เอามารวบรวมแล้วก็ตอบทีเดียว ส่วนท่านที่ส่ง SMS มาวันนี้ระหว่างที่ดูรายการ ก็จะรวบรวมไปตอบวันศุกร์หน้า ก็จะหมุนเป็นรอบแบบนี้นะครับส่วนเบอร์ SMS ท่านทราบอยู่แล้วครับอยู่ทางหน้าจอท่านดูแล้วกัน 4642626 วันนี้คิดว่าเราคงต้องพูดต่ออีกนิดหนึ่งนะสำหรับเรื่องของการดำเนินการทางด้านนโยบายการเงินของธนาคารกลางของจีนนะครับด้วยการประกาศลด ค่าเงินหยวนเนี่ย ลดมา3วัน เมื่อวานนี้อัตรากลางหรือที่เรียกว่า mid rate อยู่ที่ 6.4010 ลดมา3วันประมาณ 5% แต่วันนี้ จีนเล่นอีกแบบหนึ่งครับ วันนี้ปรับให้แข็งขึ้น ล่าสุดนี่ดอลลาร์หยวนวันนี้ 6.391 6.3912 ที่จริงต้องใช้ทศนิยม4หลักนะ 6.3912 นี่ราคาล่าสุดเลย เป็นการปรับแข็งขึ้นมา 0.05% หลังจากลงมา4วัน นะแล้ว ธนาคารชาติจีนบอกว่าจะไม่ทำอะไรไปกว่านี้แล้วแต่ผลของการทำอย่างนี้ทำให้ราคาน้ำมันลงอันนั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องจะต้องประเมินกันนะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ กระทรวงพาณิชย์บอกว่าต้องเรียกเลยสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าจะมาช่วยกันประเมินอาทิตย์หน้า ว่า เมื่อจีนเขาดำเนินการลดค่าเงินหยวนลงไปเฉลี่ยประมาณสัก 5% เนี่ยผลกระทบมันจะเป็นยังไงแม้ว่าจะปลอบอกปลอบใจว่าไม่น่ามีผลกระทบมากขณะนี้ที่ดูก็คือว่าถ้าในเชิงที่เป็นข้อ ทางด้านข้อด้อย ถ้าเราส่งออกสินค้าแข่งกับจีนอันนี้เราจะสู้ยากยกเว้นเราจะลดค่าเงินเกลี่ยไปกับจีนด้วยซึ่งเราก็ทำอยู่แล้ว แต่ที่คิดว่ามันจะเป็นทางดีก็คือว่าจีนอาจจะมีการนำเข้าสินค้า ขั้นต้นแล้วก็สินค้าขั้นกลางเนี่ยจากไทยไปผลิตต่อเพื่อส่งออกเพราะจีนก็จะแข่งขันในการส่งออกได้ดีขึ้น อันนี้คือเรื่องประโยชน์ที่จะได้แต่จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของทางกระทรวงพาณิชย์ต้องหารือกับเอกชนให้ข้อมูลกันว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องทางเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าจริงๆคนที่เดือดร้อนใจที่สุดเนี่ย เป็นคุณประยุทธ์ วันนี้คุณประยุทธ์เรียกเพื่อนผมไปคุย ท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคุยได้เพื่อนผมเอง กับใครกับรองเลขาคุณปรเมธี วิมลสิริ ไปที่ทำเนียบรัฐบาลเรียกไปทำไมก็คงอยากจะรู้ตัวเลขภาพรวมทางเศรษฐกิจเรื่องการส่งออกเรื่องโดยเฉพาะยิ่งวันจันทร์นะครับ17 สิงหาคมเป็นวันที่ทางสภาพัฒน์เนี่ยคนนี้อาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เลขาสภาพัฒน์เนี่ย เขาจะ แถลงตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 2แต่ว่าก่อนหน้านี้ลองดูนะ ไตรมาสที่ 3 ปีที่แล้วขยายตัว 1% ไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วขยายตัว 2.1 ปีแล้วเนี่ยขยายตัว 0.9 ทั้งปีนะครับไตรมาสที่ 1 ปีนี้ขยับขึ้นมาขยายตัว 3 แต่ไตรมาสที่ 2 ที่จะประกาศวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคมเนี่ยน่าลุ้นมากเลยว่ามันจะแค่ไหน 2 เท่าไหร่เท่านั้นนะแต่ว่าไม่ถึง 3 หรอก แต่ว่าถ้าเกิดดูมันก็จะมีตัวเลขอื่นประกอบด้วยนอกเหนือจากเรื่องตัวเลขเรื่อง GDP แล้วเนี่ยมันมีตัวเลขที่เชื่อมโยงกับการส่งออกเนี่ยในการประเมินล่าสุดเนี่ย GDP ของสคชเนี่ยร้อยละ3ถึงร้อยละ4แต่ต่อไปอาจจะต่ำกว่านี้นะครับบนพื้นฐานว่าส่งออกขยายตัว 0.2% แต่ล่าสุดสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่า GDP ขยายตัว 3% เนี่ยแต่การส่งออกติดลบ 4% นี่ตัวเลขล่าสุดนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ยอมรับความเป็นจริงแล้วว่าการส่งออกในปี 2558 เนี่ยจะติดลบประมาณ 3% ก็ให้ท่านได้คุยกันรู้กันล่วงหน้าก็ดีเหมือนกันนะอีกเรื่องหนึ่งนะแวดวงทองคำนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีหน่วยงานอยู่หน่วยงานเป็นกึ่งเอกชนเป็นหน่วยงานที่เขาเรียกว่า World Gold Council นะเกี่ยวข้องกับทองแต่จะเป็นทองในฝั่งของผู้ผลิตเนี่ยเขามีการเปิดเผยตัวเลขนะว่า ราคาทองคำแท่งที่มันลดลงส่วนหนึ่งเนี่ยที่ปรับตัวส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะความต้องการมันลดลง ครึ่งแรกของปี 2558 เนี่ยความต้องการทั้งหมดของทองที่เป็นทองใหม่นะครับเหมือนรถป้ายแดงอ่ะ 914.9 ตัน ในแง่ลดลงเนี่ยลดลง 12% ที่ลดลงเยอะคืออินเดียครับนำเข้าทองคำเนี่ยลดลงไป 25% จีนนี่ก็คงซื้อไปเยอะแล้วล่ะลดลงไป 3% อันเนี้ยมันเป็นผลทำให้ราคาทองคำแท่งปีนี้ดูไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ ล่าสุดก็ประมาณ 1,110 กว่าๆเป็นทองแท่งบ้านเราก็ประมาณ 18,000 แถวๆนี้นะครับปีนี้เป็นปีที่การลงทุนทองไม่สดใส ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นการลงทุนด้วยเป็นธุรกิจด้วยนะอันนี้น่าสนใจ ทุก5ปีกรมธนารักษ์เนี่ยเขาจะประกาศราคาประเมินที่ดินใหม่ นะ ที่ผ่านมาในช่วง ที่ผ่านมาท่านก็ทราบดีว่า ถ้าเป็น แนวของรถไฟฟ้าราคาที่ดินมันจะพุ่งหรือเป็นที่ดินในย่านธุรกิจมันจะพุ่งเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราลองดูเป็นภาพรวมนะ จะสังเกตดูว่าที่ดิน ของที่มีการประเมินซึ่งยังไม่นี่เป็นราคาประเมินเดิมนะครับ เนี่ยแต่ละจุดเนี่ยที่ถนนเยาวราชนี่ประมาณตารางวาละ 700,000 ถนนเพลินจิตนี่ตารางวาละ 800,000 ถนนสีลมเนี่ย 650,000 ถึง 800,000 แต่บางที่นะครับวานึงอาจจะถึง2 ล้านเฉพาะไอ้ส่วนที่สำคัญแต่ว่าไม่ใช่ทั้งผืนนะถ้าล่อยลงไปกันแต่ที่ดินที่เฉลี่ยเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นต่างจังหวัดนี่ขึ้นประมาณสัก 30% ถ้าเป็นพื้นที่ทั่วไปนี่ขึ้นประมาณ 15% แต่ถ้าเป็นแนวรถไฟฟ้านี่ 70-75% บางที่เนี่ย 100% เลยนะนั้นปี 59เนี่ยต้องประเมินกันใหม่ว่าราคาที่ดินจะเป็นประมาณไหนยังไง แต่ที่ไม่ต้องประเมินแล้วหวยออกเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ประชุมคณะกรรมการสำคัญคือคณะกรรมการที่ดูแล การแต่งตั้งผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะที่เรียกว่ากตช.ประชุมทั้งหมด6คนลงมติ 5-0 กระทาชายนายนี้ครับ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนใหม่เอาเฉือนพลตำรวจเอก เอกกังสนานนท์ตอนแรกก็เป็นตัวเก่งเก่งไปเก่งมาหลุดไปเลยนะ นี่ดีกรีไม่ธรรมดานะครับ อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่จริงคนที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่เลวร้ายจริงๆเนี่ยนะขึ้นมาเป็นอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะมันเป็นสายตรงที่ขึ้นมาเหมือนกับแม่ทัพภาคที่1ต้องเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกธรรมดา แต่เรื่องของครม.เรื่องของ ทหารยังไม่เกิดนะยังไม่เห็นอันนี้ตอนนี้ตำรวจชัดเจนไปแล้วว่าเป็นคุณจักรทิพย์ไม่ได้ผิดโผหรอกเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วล่ะเหมาะแก่การใช้งานแต่ที่สำคัญ แกอยู่ถึงปี 2563 เลยนะ ปีนี้ 58 เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ5 ปีเต็มๆเลยนะถ้าเป็นคนนี้นะโอ้ งั้นจะวิ่งจะเวิ่งอะไรกันก็วิ่งให้ถูกคนกันต่อไปนะอ่ะหมดละ ช่วงหน้า Special Money Go Round มีคำถามดีๆมีคำถามที่น่าสนใจน่าตอบน่าคุยเป็นอันมาก เพราะฉะนั้น พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงแต่ว่าตอนนี้ อนุญาตให้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่ 2 ของ Money Go Round ซึ่งวันนี้วันศุกร์เป็น Special Money Go Round ผมเอาคำถามคอมเมนต์ ของคุณผู้ชมที่ส่งมาตลอด 1 สัปดาห์ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยมารวบรวมตอบทีเดียวส่วนท่านที่ชมรายการอยู่ไม่ได้ห้ามนะครับสามารถจะมีคำถามสามารถจะมีคอมเมนต์ ส่งมาทาง SMS แล้วผมก็จะรวบรวมมาตอบนะครับอันนี้ก็เป็นแบบแรนดอมนะดูว่าคำถามที่ส่งเข้ามาเนี่ย มันน่าสนใจแล้วจะเกิดประโยชน์กับคนอื่นไหม แล้วคอมเมนต์ที่ท่านคอมเมนต์มาเนี่ยมันสามารถจะพูดคุยอะไรได้ต่อเนื่องหรือเปล่า ไป คำถามแรก เดี๋ยวนี้เราจะมีปัญหาอย่างนี้เยอะ ผู้ชาย โสด มีเงิน10 ล้านไม่มีหนี้ เกษียณปีนี้ จะลงทุนอย่างไรดี เพราะฝากแบงก์กินดอกเบี้ย คงไม่พอ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพี่ เดินทางมาถึงเกษียณ มีเงิน10 ล้าน แล้วไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีหนี้ผมสันนิษฐานว่าท่านมีบ้านแล้ว มีรถแล้ว นะ จะอยู่คนเดียวหรือเลี้ยงลงเลี้ยงหลานอะไรก็สุดแท้แต่ที่ท่านไม่ได้บอกผมก็คือว่าในเมื่อท่านเกษียณเนี่ยท่านเป็นข้าราชการเกษียณแล้วมีบำนาญไหม คือถ้ามีบำนาญแต่ละเดือนที่จ่ายให้อันนั้นก็คนละอย่างกันแต่ถ้าไม่มีท่านมีแค่10 ล้าน ท่านต้องตั้งเป้าว่าท่านจะอยู่ไปทั้งอายุเท่าไหร่ ตั้งเป้าขั้นต่ำกระทาชายคนไทยนะ กระทาชายนายไทยอายุเฉลี่ย72 ปี ท่านมีเวลา12 ปีถลุง ใช้เงินให้หมด10 ล้าน จริงๆไม่ได้มีปัญหาเลย คราวนี้ก็คงจะเป็นห่วงว่าจะไม่พอ ผมคิดว่าท่านต้องกำหนดว่าท่านจะใช้เดือนละเท่าไหร่ ถ้าเกิดท่านใช้เดือนละไม่เกิน 20,000 บาทเนี่ยผมเชื่อว่าเงิน10 ล้านเนี่ยพอไม่ว่าท่านจะเอาไปลงทุนหรือไม่ก็ตามที เพราะระหว่างทางท่านก็กินดอกบวกกับกินต้นไปด้วยเด็ดกินดอกไปด้วยเด็ดกิ่งก้านกินไปด้วยพอถึงประมาณสักปีที่12 13ก็พอดีเหลือประมาณสัก 2-3 ล้านก็พออยู่ได้ถ้าตอนนั้นไม่เป็นมะเร็งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าเป็นมะเร็งต้องเตรียมไว้3 ล้านนะบอกก่อนนะวิธีการสู้กับมะเร็งระยะสุดท้ายนี่ต้องใช้เงิน3 ล้านนะตามมาตรฐานที่ผมถามหมอมา ผมไม่แนะนำให้ท่านไปดิ้นรนทำอะไรเลย นะตรงไปตรงมาครับ ถ้าเข้าท่านขาดคืออย่างดีก็ไปซื้อเป็นหุ้นกู้ ดอกเบี้ยสัก 3% 4% แต่ก็ต้องเลือกให้ดีนะไม่ใช่ไปซื้อหุ้นกู้แล้วบริษัทนั้นเกิดเจ๊งจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้ไม่คืนเงินต้นอย่างนี้บรรลัยเกิด ไม่ต้องไปกระจายอะไรมากหรอกเขาฝากแบงก์ไว้ซะเยอะแหละประมาณ 60-70% เป็นแบงก์ อันนี้เป็นคำถามกึ่งความเห็น รัฐบาลที่ผ่านๆมาทำงบประมาณรายจ่ายแบบขาดดุลจะเป็นเหตุทำให้เศรษฐกิจตอนนี้แย่หรือไม่ ไม่น่าใช่ครับ ไม่น่าใช่ที่จริงการทำงบประมาณรายจ่ายขาดดุลเนี่ยมันเป็นการเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยซ้ำไป แต่จะต้องไม่ใช่แบบเรื้อรังไปจนตายนะครับ เพราะอะไรเพราะการที่รัฐบาลทำงบประมาณขาดดุลก็คือรัฐบาลใช้มากกว่า หาได้ หนี้สาธารณะมันก็จะค่อยๆขึ้น นั้นเขาก็จะมีตารางกำหนดว่าคุณจะขาดดุลได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้พอถึงจุดหนึ่งหนี้สาธารณะต้องไม่เป็นเกินกี่เปอร์เซ็นต์ของ GDP อันนี้มันมีระบบกำกับดูแลอยู่แล้ว ผมคิดว่าที่ท่านถามมาเนี่ยไม่ใช่เป็นเหตุนะแล้วแม้แต่รัฐบาลนี้จะทำงบประมาณขาดดุลต่อเนื่องไปรัฐบาลหน้ามาทำงบประมาณต่อขาดดุลต่อเนื่องไปมันก็หวังว่าเศรษฐกิจโดยรวมมันจะดีขึ้น ไม่ใช่เป็นประเด็น ไอ้ที่เศรษฐกิจไม่ดีไม่ใช่มาจากเรื่องการขาดดุลงบประมาณ นี่ถามดี เงินหยวนจะแทนเงินดอลลาร์สหรัฐได้หรือเปล่า ต้องถามท่านว่าเมื่อไหร่ ใน5ปีข้างหน้าไม่มีทาง10ปีข้างหน้าก็ยังไม่มีทาง20ปีข้างหน้าค่อยดังน่าคิดหน่อย ขณะนี้ในโลกนี่นะครับ ที่เป็นเงินที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศถือว่าเป็นเหมือนกับ reserve money คือไปสำรองได้ที่เขาเรียกว่าสิทธิพิเศษในการถอนเงินเนี่ย มีเงินดอลลาร์ มีเงินยูโร มีเงินพาวด์สเตอร์ลิงหรือปอนด์ที่ท่านรู้จักกันแล้วก็เงินเยน 60% เป็นดอลลาร์ 20% เป็น 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นยูโรแล้วก็ประมาณสัก 10% 8% เนี่ยเป็น พาวด์สเตอร์ลิงแล้วก็เป็นเงินเยน แม้แต่เงินหยวนอยู่ในกองทุนการเงินระหว่างประเทศที่ไป pool ไว้ว่าเป็นเงินสำคัญยังไม่ถึงขั้นนั้นเลย นั้นอนาคตที่จะมาแทนเงินดอลลาร์เนี่ยนะผมยังไม่เห็นเลย แต่อาจจะมีคนใช้เงินหยวนในการซื้อขายอะไรอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วท่านดูสิครับอยู่ดีๆประเทศจีนเขาก็ประกาศลดค่าเงินหยวนลดตั้ง3วันต่อเนื่องกันเนี่ยนะจนล่าสุดเป็นยังไงล่ะเงินหยวนรู้สึกจะลงมาเหลือประมาณเท่าไหร่ลงมา 5% อาทิตย์นี้เนี่ย 6.391 จากเดิมนี่ 6.11 กว่าๆนะ ประกาศตู้ม นะแล้วที่สำคัญคือจีนระบบอัตราแลกเปลี่ยนเป็นระบบคงที่แล้วเขามีการควบคุมเงินทุนไหลเข้าไหลออกถ้าจะไปแทนเงินดอลลาร์มันจะทำอย่างนั้นไม่ได้ยังไม่เห็นหนทางในระยะเวลาอันใกล้นี้ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นยังไงนี่คำถาม ผมเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กผมไม่ทราบว่าท่านประกอบอะไรทำหอพักให้เช่าเป็นผู้รับเหมาไปอะไรผมไม่ทราบนะ แต่ผมจะบอกท่านอย่างนี้ครับว่ามูลค่าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปี58น่าจะตกประมาณ 337,000 ล้าน เพิ่มขึ้นจากปี57ค่อนข้างเยอะเพราะปี57เนี่ยมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเกิดวิกฤตการเมืองธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซบเซา แนวโน้มไปในทางที่ น่าจะ ดีกว่าปีนี้ด้วยซ้ำไปถ้าพูดถึงปี59นะ แต่ก็ต้องดูเป็น category ไปเป็นกลุ่มๆไปนะครับบางอันบอกว่าสร้างเยอะแล้วอาจจะมีปัญหาว่าไปต่อไม่ได้แต่ผมไม่รู้ว่าท่านทำอะไรไงผมเลยไม่กล้าตอบลงไปชัดเจนนะครับ สุดท้าย จริงอย่างที่ท่านพูดจริงๆ การลงทุนขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รางคู่รางมาตรฐานเม็ดหนึ่งรางมาตรฐานเม็ดจุด435 เม็ด หรือจะเป็น High Speed Train หรือจะเป็นอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ย ทำครับลงทุนขนาดนี้ต้องทำผลศึกษาว่าจะมีคนใช้งานเท่าไหร่ทำเขาพอประมาณการตัวเลขได้เลยนะรถไฟฟ้าสายนี้จะมีคนใช้ประมาณวันละ 20,000 มีหมดแล้วต้องทำผลตอบแทนในทางการลงทุน ดู IRR ดูผลตอบแทนทางเศรษฐกิจดูผลตอบแทนทางการเงินคือเขาไม่หลับตาทำแน่ครับ เชื่อผม ถ้าไม่งั้นก็เจ๊งหมดที่ทำลงไปเฉยๆไม่รู้อะไรเป็นไม่รู้เหนือรู้ใต้เป็นไปไม่ได้หรอกเขาทำแต่ว่าคุณไม่ได้ล่วงรู้ไม่ได้ไปอ่านไม่ได้ไปศึกษาซะมากกว่า อ่ะ พอหอมปากหอมคอนะ ดูเดือดมากกว่านี้เดี๋ยว คนชมคนดูจะติดรายการ Money Go Round มากไปกว่านี้ผมเอาแค่พอฟัดพอเหวี่ยงแค่นี้พอ แต่ช่วงหน้าคำถามสนุกกว่านี้อีก พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round นะครับเป็น Special Money Go Round ประจำวันศุกร์ ก็จะเป็นคำถาม เป็นความเห็นที่คุณผู้ชมส่งมาแต่ผมจะเน้นที่คำถาม ความเห็นนี่ก็มีบ้างเล็กน้อยเอาพอสมพอควร คำถามบางคำถามนี่เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะอย่างเช่นคำถามนี้ อยากให้อธิบายเรื่องหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายหุ้นทุน ไม่กำหนดไถ่ถอนไม่มีการไถ่ถอนเมื่อเลิก ไถ่ถอนเมื่อเลิกบริษัทให้หน่อย ผมบอกท่านอย่างนี้ นะอธิบายให้ท่านเข้าใจก่อนว่า ปกติหุ้นกู้เนี่ยมันจะมีระยะเวลา คือว่าหุ้นกู้อายุ5ปี10ปี7ปีเหมือนพันธบัตรรัฐบาล ออกมาปั๊บก็จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ ใช่ไหมครับ แล้วท่านก็ได้ดอกเบี้ยไประหว่างทางเอาง่ายๆนะพอครบกำหนดปั๊บเขาก็คืนเงินต้นให้ท่านแต่หุ้นกู้แบบนี้เนี่ยมันเป็นหุ้นกู้ที่เขาเรียกว่าไม่มีการคืนเงินต้น มันจะจ่ายดอกสูง โดยธรรมชาติแล้วนะอย่างกรณีของอนันดาที่เขาจะขายเนี่ยอนันดาเดเวล็อปเมนต์เนี่ยที่เขาจะขายเนี่ยจะจ่ายดอกเบี้ย5ปีแรกเนี่ย 9% แต่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ไม่มีการคืนเงินต้นนะ โอ้ แล้วเรตติ้ง ประมาณว่า BB B 2ตัว เขาออกอย่างนี้มันก็จะเหมือนกับเป็นเหมือนกับทุนอ่ะคือความที่มันเป็น เงินกู้ก็จริงหุ้นกู้เนี่ยมันคือเงินกู้นั่นแหละกู้ชาวบ้านเขาเป็นลูกหนี้แต่ว่าเนื่องจากมันยาวมากเขาเลยเสมือนเป็นทุนและไม่มีการไถ่ถอน ถามว่าก่อนหน้านี้มีคนออกไหมมีบริษัทอินโดเวนเจอร์รามาเนี่ยเขาเคยออก ผมจำไม่ได้ว่ามูลค่าเท่าไหร่แต่ผมแนะนำท่านอย่างนี้ ถ้าถามผม ไม่ควร สำหรับนักลงทุนทั่วๆไปไม่ควร เพราะมันไม่ได้คืนเงินต้น เราไม่ต้องการจะไปอยู่ยาวขนาดนั้น ดอกเบี้ย 9% แต่พอระยะต่อไปมันดอกเบี้ยมันก็เปลี่ยนไปได้เลยแต่ว่า ไม่ได้คืนเงินต้นน่ะพูดง่ายๆอ่ะ ไม่เอา นะถ้าให้พวกบริษัทใหญ่ๆพวกกองทุนบริษัทประกันเขาอยู่ยาวงั้นให้เขาทำไปแต่เงินส่วนตัวเราไม่ลงเราไม่ทำแบบนี้ตรงไปตรงมา อันนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไง เนี่ยอย่างเงี้ย คือพี่เขามีปัญหา คือที่อุดรธานีผมก็ไม่รู้อุดรธานีของพี่นี่มันอำเภอไหน เพราะพี่ไม่ได้ชี้เป้ามาชัดๆว่าแถวไหนมีเล่นหวยหุ้น ก็เรื่องเปิดโต๊ะบอลก็เรื่องพนันแหละพูดง่ายๆแหละ ไม่มีใครกล้าจับจะไปจับได้ไงถ้าเกิดจ่ายเงินให้ตำรวจไม่จับอยู่แล้วเพราะคนจะจับมันต้องเป็นตำรวจเราไปจับเองไม่ได้ อันที่สองก็คือว่า จะให้ผมไปติดต่อ หน่วยเฉพาะกิจอะไรผมไม่มี พี่ก็โทรศัพท์มา11111 1อะไรน่ะที่ร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมอะไรพวกนั้นน่ะ ผมช่วยอะไรพี่ไม่ได้เรื่องพวกนี้นะแล้วผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนด้วยที่ว่าเนี่ย ขอบคุณ ง่ายๆสั้นๆดูรายการนี้เป็นประจำถูกผมจะไปทำอะไรได้นอกจากขอบคุณแล้วก็ดูต่อไป สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายมีอีกอันนึง สลากกินแบ่ง ใช่ตอนนี้เริ่มแล้วล่าสุดมา85 บาทแล้ว นะ เขาบอกว่าเขารับมา79 บาทแล้ว78 79ขาย80ไม่ได้แล้วจริง แต่ว่ารัฐบาลต้องไปดูจะจัดสลากจะจัดระบบอะไรเดี๋ยวมันมาเชื่อเถอะยังไงมันต้องขายเกินราคามันได้สัก 3-4 งวดอย่างนี้แหละเป็นปกติต้องไปจัดระบบโควต้าสลากใหม่ที่เขาจะทำเนี่ยแต่จะทำแล้วมันจะแก้ได้เปล่าผมไม่รู้นะแต่ตอนนี้มันเริ่มจะเกิน80ละแล้วเกิน80ไปบ้างแล้ว เขาอยากให้ผมพูดเรื่องหนึ่งเรื่อง DTAC ออกโฆษณาแลก iPhone คือผมเข้าใจอย่างนี้มันมีโฆษณาของ DTAC เนี่ย ให้คนเนี่ย เอาโทรศัพท์อะไรก็ได้มาแลกเป็น iPhone ใหม่แต่ไอการทำโฆษณาเนี่ยมันทำเหมือนกับว่าคนที่ไม่ได้ใช้คนที่ใช้โทรศัพท์ที่ไม่ได้เป็น iPhone หรือ iPhone 6 เนี่ย มันเหมือนมนุษย์ประหลาดเหมือนคนด้อยกว่า ก็เขาเลิกออกไปแล้วนี่โฆษณานี้เขาดูแล้วมันเป็น negative คนไม่ชอบใช่ไหมเพราะคนเขาก็ใช้หลายอย่างไม่ใช่ iPhone อย่างเดียว Galaxy Samsung อะไรเขาเต็มไปหมดอะใช่ไหม เสียภาพพจน์ DTAC เขาถอนโฆษณาไปแล้วนะไม่ต้องพูดถึงแล้วก็คือประเด็นก็เป็นอย่างนี้แหละ สุดท้ายถามว่า GDP คืออะไร โอ้โหพี่ ถ้าพี่ดูรายการ Money Go Round แล้วไม่รู้ว่า GDP คืออะไร พี่ไปหาข้อมูลเองเถอะ นะฮะพี่ต้องไปเริ่มต้นเปิดไปใน Google เลย GDP คืออะไรนะผมไม่ช่วยนะผมถือว่าโอ้โห มันเบสิกเกิน นะ คนส่วนใหญ่ที่เขาดูรายการนี้เขารู้ว่า GDP คืออะไรแต่พี่ไม่รู้พี่ไปหาเองอะผมไม่ตอบ นะ แต่ถ้าเกิดถามมาบ่อยๆไม่แน่แต่ตอนนี้ผมไม่ตอบมันเป็นตัวย่อนะ Gross Domestic Product ภาษาไทยใช้คำว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ แต่มันคืออะไรโอ้โหต้องอธิบายกันเป็นพายุบุแคม แล้วเขาจะประกาศวันจันทร์เนี่ยวันที่17นี่ก็ GDP นี่แหละนะอ้าวตลาดหุ้นวันนี้ ผมไม่ค่อยดีใจนะกับการขึ้นขึ้นลงลงของตลาดหุ้นแบบนี้ เพราะว่าหุ้นส่วนใหญ่มันร่วงนะครับ แต่หุ้นที่มันขึ้นขึ้นมาอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะที่เป็นตัวดึงดัชนีเพื่อให้มันประคองให้มันไม่ต่ำกว่า 1,400 ล่าสุดก็บวก9จุดซื้อขายน้อย 35,000 ล้าน ดูที่ซื้อขายขายใครซื้อ ซื้ออยู่คนเดียวกองทุนรวมที่เหลือขายหมด รวมทั้งต่างชาติขายยังไม่เลิกนะขายทุกวัน ขายสุทธิทุกวัน ส่วนหุ้นที่ซื้อขายมาก5อันดับแรกก็ไม่มีอะไรตื่นเต้น นะวันนี้หุ้นขึ้นหุ้นที่มันซื้อขายมากมันก็ต้องเป็นหุ้นมันก็ต้องบวกแหละ ไม่ว่าจะเป็นปตท.ไม่ว่าจะเป็น K-Bank ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์ก็บวกทั้งนั้นแต่ก่อนหน้านี้มันลงมาเยอะนะครับก่อนที่มันจะมาบวกแบบนี้ เอาละครับผู้ชมครับวันนี้ Money Go Round สบายๆนะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความเห็นอย่าลืม SMS มาอาทิตย์หน้าจะได้มาตอบแต่ว่าวันนี้ผมพร้อมด้วยทีมงาน NOW26 ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้ วันจันทร์กลับมาพบกันสวัสดีครับ